สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันครับ รายการที่จะตีแผ่ทุกเรื่องทุจริตและคอร์รัปชันในทุกรูปแบบ รวมถึงการป้องกันและปราบปรามจากทางภาครัฐนะครับ วันนี้เราพาผู้ชมมากระเทาะเปลือกกันที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ ถ้าคุณผู้ชมเคยติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของอดีต นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับท่านหนึ่งที่ได้ทำการทุจริตจนสร้างความเสียหายนับร้อยล้านเลยครับ ซึ่งวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาย้อนรอยคดีดัง มาเจาะลึกในเรื่องนี้ว่ามีพฤติการอย่างไรที่สร้างความเสียหายได้มากขนาดนั้นคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในรายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันในสัปดาห์นี้ครับ ครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ผมอยู่กับท่านศรัทธากอบกุลบุญสิริครับซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานปปชประจำจังหวัดอุบลราชธานีครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องภารกิจหลักแล้วก็คดีดังในจังหวัดอุบลราชธานีกันครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับถ้าพูดถึงเรื่องของภารกิจของทางปปชอุบลเนี่ยครับเรามีหน้าที่ในการทำอะไรยังไงบ้างครับท่าน
ครับสำนักงานปปชจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็เป็นเปรียบเสมือนสำนักงานปปช
ครับ
ย่อยแห่งหนึ่งนะครับที่ดูแลขอบเขตงานที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการปปชเนี่ยภายในเขตจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ครับ
งานหลักๆของทางปปชเนี่ยผมก็จะขออนุญาตนำเสนอว่าจะเป็นสามประเภทหลักๆนะครับก็เป็นงานทางด้านปราบปรามนะครับก็คือว่าเป็นกรณีที่ว่ามีเรื่องร้องเรียนนะครับมีบุคคลแจ้งคำกล่าวหาเข้ามาว่าเจ้าที่ของรัฐนะครับทุจริตต่อหน้าที่กระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการนะครับหรือเป็นกรณีที่ตามกฎหมายเนี่ยระบุว่าให้เป็นอำนาจของคณะกรรมการปปชเช่นความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐนะครับ
ครับ
หรือที่เรารู้จักกันดีว่าพรบฮั้วนะครับ
อืม
เป็นต้นนะครับอันนี้เมื่อมีเรื่องเข้ามานะครับก็กลุ่มงานปราบปรามทุจริตนะครับก็จะดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับในเบื้องต้นว่ามีมูลแค่ไหนเพียงใดนะครับถ้าเกิดว่ามีมูลขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะทำการสั่งไต่สวนนะครับ
ครับ
เมื่อไต่สวนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะนำเสนอคณะกรรมการปปชนะครับเพื่อพิจารณาวินิจฉัยนะครับชี้มูลความผิดต่อไปนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นกลุ่มภารกิจเกี่ยวกับทางด้านตรวจสอบทรัพย์สินนะครับ
อืมครับ
ซึ่งถือว่าเป็นหน้าที่ของเจ้าที่ของรัฐทุกคนทุกตำแหน่งนะครับที่มีหน้าที่จะต้องยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
ครับ
แต่ว่าปัจจุบันนี้อาจจะเตรียมความพร้อมแค่บางตำแหน่งเท่านั้นนะครับหลายๆตำแหน่งเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่ว่าเตรียมการในการยื่นอยู่นะครับสำหรับสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเนี่ยนะครับเราก็จะดูแลเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีหน้าที่ยื่นบัญชีเนี่ยก็จะประกอบด้วยทางด้านผู้บริหารท้องถิ่นนะครับก็จะเป็นนายกนะครับท่านนายกทั้งหลายนะครับท่านรองนายกท่านเลขานุการนายกนะครับแล้วก็รวมถึงฝ่ายสภาสมาชิกสภาของท้องถิ่นเนี่ยบางส่วนด้วยนะครับ
อืมครับ อืม ครับ ครับ
ปัจจุบันก็จะเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับสมาชิกสภาเทศบาลนครนะครับ
ครับ
สมาชิกสภาเทศบาลเมืองนะครับที่ต้องยื่นแล้วก็มีตำแหน่งพิเศษครับตำแหน่งปลัดองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่
ครับ
ที่เป็นถือว่าเป็นนักบริหารระดับสูงนะครับรวมถึงผอ.กองช่างอันนี้ก็ต้องยื่นด้วยนะครับ
อืม ครับ
การยื่นบัญชีต่างๆเหล่านี้เพื่อเป็นเป็นเป็นมาตรการเสริมนะครับในการที่ว่าให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย แจ้งทรัพย์สินนะครับหรือดีแคลร์ตนเองว่าก่อนที่เข้ารับตำแหน่งเนี่ยมีทรัพย์สินหรือมีหนี้สินอย่างไรบ้างนะครับและต่อจากนั้นไปทุกๆสามปีที่ยังดำรงตำแหน่งเดิมอยู่เนี่ยก็ต้องยื่นด้วยนะครับรวมถึงการเมื่อพ้นจากตำแหน่งเพื่อที่ว่านำทรัพย์นำบัญชีต่างๆเหล่านี้มาเปรียบเทียบกันนะครับถ้ามีถ้ามีทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นผิดปกติหรือมีหนี้สินลดลงผิดปกติแล้วไม่สามารถชี้แจงที่มาที่ไปได้ก็อาจจะนำไปสู่กรณีที่มีการกล่าวหาว่าร่ำรวยผิดปกตินะครับ
อืมครับ อืม ครับ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตรวจสอบทรัพย์สินนะครับต่อมาในส่วนของป้องกันเนี่ยก็จะเป็นการเสริมสร้างนะครับอันนี้จะเป็นส่วนสำคัญหน่อยนะครับเป็นการเสริมสร้างให้ให้ ผู้คนนะครับในในเขตจังหวัดนะครับซึ่งก็จะมีภาคต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาคเด็กเยาวชนนะครับภาคประชาสังคมนะครับที่เป็นเครือข่ายอะไรต่างๆเนี่ยให้เข้ามามีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังนะครับในการทุจริต
ครับ
ป้องกันการทุจริตนะครับเสร็จแล้วเนี่ยในส่วนของกลุ่มงานป้องกันเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการปลูกและปลุกจิตสำนึกด้วยนะครับให้ให้ทุกคนเนี่ยในพื้นที่จังหวัดเนี่ยเหมือนกับว่ามีความรู้สึกว่าการทุจริตเนี่ยเป็นเป็นที่ไม่ยอมรับนะครับก็คือเป็นการสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตอันนี้ก็จะเป็นภารกิจของของปปช.ประจำจังหวัดนะครับครับ
ครับ อืมครับ
ก็เมื่อมีเมื่อมีข้อมูลแจ้งเข้ามานะครับแต่ว่าขอขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ให้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยก็ได้รับฟังแล้วก็ได้รู้จักในส่วนของการแจ้งข้อมูลให้กับทางปปช.ด้วยนะครับเนื่องจากตามรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็ตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนะครับว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเนี่ยก็ระบุอำนาจหน้าที่ของปปช.ไว้นะครับ
ครับ
ว่า ทำเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตต่อหน้าที่กระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการนะครับแล้วก็กฎหมายอื่นๆอย่างที่อย่างที่ผมได้นำกราบเรียนข้างต้นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลหรือเบาะแสที่แจ้งมาเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับหนึ่ง หนึ่งเรื่องต้นนะครับต้องเป็นการกล่าวหาเจ้าที่ของรัฐก่อนนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าในการแจ้งเบาะแสหรือในการร้องเรียนที่ทราบนะครับก็คือว่ารู้จักชื่อรู้จักตำแหน่งรู้จักสังกัดแจ้งมาเลยครับ
ครับ
แต่ถ้าไม่รู้จักชื่อแต่รู้ว่าตำแหน่งเป็นตำแหน่งนี้ก็แจ้งตรงตำแหน่งมาก็ได้นะครับ
ครับ
ว่าเป็นยังไงสังกัดไหนเพื่อที่เราดูว่าหนึ่งเป็นเจ้าที่ของรัฐหรือไม่นะครับต่อมาครับพฤติการที่สำคัญว่าอย่างที่ผมได้นำกราบเรียนว่าเอ่อเป็นกรณีทุจริตต่อหน้าที่หรือทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่หรือไม่นะครับซึ่งถ้าตรงนี้เป็นการกระทำผิดตามตามที่ผมบอกเนี่ยอยู่ในหน้าของปปชเต็มๆเลยครับเพราะฉะนั้นปปชก็จะดำเนินการต่อตรงพฤติการนะครับขอขอความกรุณาแจ้งให้ชัดเจนนะครับเป็นอย่างไรใครทำอะไร
ครับ ครับ อืม
ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ
คือให้มีรายละเอียดนิดนึง
ใช่ครับผม
ไม่ใช่แจ้งมาห้วนๆ เราก็จะดำเนินการลำบากนิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็พอแจ้งมาเมื่อเมื่อข้อเท็จจริงเนี่ยชัดเจนนะครับ
ครับ
เรามีพยานหลักฐานนิดนึงครับซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าอย่างเรามีปัจจุบันนะครับอาจจะมีการถ่ายรูปนะครับมีโซเชียลต่างๆหรือบางบางท่านอาจจะพอมีสำเนาเอกสารอะไรพวกนี้นะครับก็แจ้งในส่วนของตรงนั้นเนี่ยเข้ามานะครับเพื่อที่จะดูว่าเรื่องของเราเนี่ยมีน้ำหนักไม่ได้เป็นการแจ้งโดยการกลั่นแกล้งหรืออะไรแต่ประการใดนะครับ
อืมครับ อืม ครับ
แล้วก็หากไม่มีพยานหลักฐานอะไรนะครับแต่รู้ว่าหลักฐานตรงนี้อยู่ที่ตรงไหนอยู่ในความครอบครองของใครชี้ช่องมาก็ได้ครับระบุปปชมีอำนาจเข้าไปขอหลักฐานในส่วนตรงนั้นนะครับเมื่อมีลักษณะครบถ้วนตามตรงนี้นะครับมันก็จะดูว่าเรื่องเบาะแสที่แจ้งเข้ามานะครับเรื่องร้องเรียนที่แจ้งเข้ามาเนี่ยมีน้ำหนักอะไรเอ่อ
ครับ
เพียงพอในการที่รับพิจารณาและดำเนินการอันนี้ก็จะเป็นผลนะครับ
อืม ครับ
แต่ถ้าแจ้งเข้ามาโดยขาดหลักฐานต่างๆขาดหลักเกณฑ์ข้อเท็จจริงอย่างที่ผมได้นำกราบเรียนเนี่ยมันก็จะกว่าเราจะไปแกะรอยไปเนี่ยมันก็มันก็จะยากนิดนึงครับครับผม
อืมครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าประชาชนที่มีการชี้ช่องแต่ว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยมันเป็นไม่ใช่เป็นเรื่องจริง หมายถึงว่าการชี้ช่องแบบเพื่อกลั่นแกล้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราจะมีวิธีการดำเนินการยังไงไหมครับท่าน
เอ่อจริงๆแล้วนะครับก็คือคณะกรรมการปปชนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญานะครับการที่แจ้งความที่ไม่เป็นความจริงนะครับ
ครับ
ก็เหมือนกับเป็นการแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานนะครับซึ่งก็ถ้าเปรียบเสมือนง่ายๆเนี่ยเหมือนเราไปโรงพักนะครับแล้วเราไปแจ้งความกับร้อยเวรแล้วเราเอาความเท็จไปแจ้งก็ก็อันนั้นก็จะ
อืม ครับ
อาจจะมีโทษตามกฎหมายเหมือนกันนะครับแต่ปปชเนี่ยก็ยังไม่ได้ไปดำเนินการกับผู้ที่แจ้งเท็จขนาดนั้นเพราะเราเชื่อว่าสิ่งต่างๆที่แจ้งเข้ามาเนี่ยเราขอตรวจสอบดูก่อนนะครับซึ่งมันก็จะมีทั้งเรื่องจริงและเรื่องไม่จริงปะปนกันไปนะครับแต่ถ้าแจ้งแต่เรื่องจริงมานะครับการที่ดำเนินการมันก็จะเป็นผลรวดเร็วขึ้นนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
ทุกวันนี้บางทีปปชได้รับได้รับคำติเตียนนะครับว่าทำงานช้า
ครับ
ไม่รวดเร็วนะครับอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่ที่ปฏิเสธไม่ได้ก็เพราะว่าเราต้องมากลั่นกรองว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งครับ
ครับ บางทีประชาชน ภายนอกอาจจะเห็นเรื่องโซเชียลเอ้ยทำไมช้าทำไมลงมาแล้วยังไม่ดำเนินการยังไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างถี่ถ้วน
ครับ
ถูกต้องและครบถ้วนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับถูกต้องครับก็มันจะต้องมีกระบวนการตรวจสอบครับไม่ไม่ใช่ว่าพอมาต่างๆเหล่านี้แล้วมันอาจจะเป็นผลเราใจในใจของปปชนะครับอยากให้เป็นผลเร็วที่สุดอยากให้ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยคลี่คลายให้เร็วที่สุดนะครับแต่ว่ามันมีกระบวนการมีขั้นตอนเราจึงต้องมีการเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่รับผิดชอบมาร่วมกับเราด้วยนะครับ
ครับสุดท้ายนี้อยากให้ท่านได้ฝากถึงประชาชนในการที่จะแจ้งเบาะแส ร้องเรียนร้องทุกข์กับทางปปชสักนิดหนึ่งครับ
ครับ
เชิญครับ
ก็สำหรับ พี่น้องประชาชนนะครับที่พบเห็นการทุจริตนะครับก็สามารถที่จะแจ้งเบาะแสนะครับหรือเรื่องร้องเรียนนะครับมาได้ที่สำนักงานปปชนะครับโดยถ้าอยู่ที่จังหวัดไหนนะครับก็สามารถแจ้งได้ที่สำนักงานปปชประจำจังหวัดนั้นนะครับหรือว่าจะแจ้งที่สำนักงานปปชส่วนกลางก็ได้นะครับก็จะมี เบอร์โทรศัพท์นะครับมีเว็บไซต์ในส่วนของสำนักงานปปช ดับเบิลยู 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 นะครับ ดอท เอ็น เอ ซี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับก็จะมีข้อมูลอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับครับผม
และเน้นย้ำที่สำคัญคือต้องไม่มีการกลั่นแกล้งกันเพื่อลดการดำเนินการของทางปปชด้วย
ครับ ครับครับครับถูกต้องครับ
และข้อมูลก็ต้องขอความครบถ้วนนิดนึงใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร
ครับ ครับ
ให้เราได้ดำเนินการต่อ
ครับข้อมูลขอความครบถ้วนนิดนึงครับสิ่งที่อยากจะฝากไว้ทางนะครับก็ถ้าเกิดสมมุติว่ากลัวว่าจะจะ ไม่ปลอดภัยนะครับสำหรับการแจ้งข้อมูลนะครับก็เขียนว่าขอปกปิดนะครับขอปกปิดหรือขอได้รับความคุ้มครองนะครับ
ครับ ครับ
จากทางปปชนะครับซึ่งทางปปชก็จะมีระเบียบในการคุ้มครองอยู่แล้วครับ
ครับไม่ต้องกลัวในเรื่องของความปลอดภัยเพราะทางปปชมีการคุ้มครองอยู่แล้ว
ครับครับ
โอ้โห
ครับ
ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆวันนี้นะขอบพระคุณครับ
ครับ ครับ ครับยินดีครับผม
ผู้ชมครับที่ผ่านมานะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็ได้มีการร้องเรียนในเรื่องต่างๆและมีเคสที่เป็นเรื่องดังนะครับเป็นคดีดังๆวันนี้เดี๋ยวเราจะพาผู้ชมนั้นมาเจาะในเรื่องต่างๆที่เป็นคดีดังในจังหวัดอุบลครับกับร้อยโทโทอักษรบุญอุดมซึ่งท่านเป็นพนักงานไต่สวนผู้เชี่ยวชาญสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องเคสดังๆในการทุจริตในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ครับ
มีเรื่องไหนที่เป็นเรื่องเด่นเรื่องดังบ้างไหมครับท่าน
ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจในเรื่องของการทำงานของปปชเราก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการกล่าวหาท่านพรชัยโคสุรัตน์เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ครับ อืม ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องดังเลย
เป็นเรื่องดังเพราะว่าในในเราต้องยอมรับว่าสมัยที่ท่านดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นท่านเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลในเรื่องของการพัฒนาจังหวัดอุบลราช แล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการ
ครับ
บริหารราชการกับส่วนต่างๆของภาคส่วนอุบลราชธานีของเรา
ครับ
แต่ในส่วนในขณะของการดำเนินการคดีนั้น เนื่องจากว่าคุณพรชัยนี่ท่านเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยอุบลราชธานีตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วก็อยู่ยาวมาจนถึงปีพ.ศ.
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับจนกว่าท่าน
สิบปีเลยนะครับ
สิบกว่าปี
กับการนั่งเก้าอี้ตัวนี้
ใช่แล้วก็บริหารมายาวนานมากๆสองสมัยกว่าๆนะครับ
อือฮึ
ทีนี้
ครับ
ในส่วนของการดำเนินการ <coughs> ในเรื่องของการบริหารราชการของอบจ.ในขณะนั้นก็ปรากฏว่าได้มีการร้องเรียนนะครับเกี่ยวกับการบริหารงานของท่านพรชัยมา ซึ่งเราก็ได้ดำเนินการตรวจสอบ ในเรื่องที่มีการร้องเรียนมานะครับแต่ว่าโดยหลักในเรื่องของคดีต่างๆที่ที่เราตรวจเจอในเรื่องของการ ทุจริตในช่วงเวลาที่ท่านดำรงตำแหน่งอบจ.
ครับ
อุบลราชธานีนั้นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการ ทุจริตเข้ามีส่วนได้เสียในโครงการต่างๆที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเข้าเป็นคู่สัญญา
อืม ครับ
ครับ
และเป็นส่วนได้เสียนี่คือมีลักษณะยังไงบ้างครับ
คือลักษณะของการกระทำความผิดของท่านพรชัยโพสุรัตน์ก็คือส่วนใหญ่ท่านก็จะ แต่งตั้งคนที่มีความใกล้ชิดสนิทสนมของท่านเนี่ย
อื มครับ
เข้ามาเป็นผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีครับนอกจากนั้นก็จะมีการ จัดตั้งห้างหุ้นส่วนบริษัทขึ้นมาโดยให้บุคคลใกล้ชิด รอบตัวท่านเนี่ยเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้น
ครับ
เป็นกรรมการบ้างรวมทั้งให้เครือญาติของบุคคลเหล่านั้นเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นเพื่อที่ท่านจะได้มีอำนาจในการบริหารจัดการสั่งการครอบงำบริษัทต่างๆครับ
อืม อืมครับ เท่ากับว่าบริหารแบบเบ็ดเสร็จเลย ให้คนรอบตัวมารับจ้างรับเหมาในการทำงานให้กับ
ใช่ครับในลักษ ใช่ ในรูปแบบของบริษัทที่จัดตั้งขึ้นมาครับหรือนิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นมาครับ
อืม ครับ แล้วเราใช้วิธีการไหนในการที่ไปสืบหาข้อเท็จจริงครับ
เราต้องยอมรับว่าในคดีการตรวจสอบการทุจริตของ ท่านนายกพรชัยนี่ค่อนข้างที่จะประสบปัญหาพอสมควรเพราะว่าส่วนใหญ่พยานบุคคลที่
ครับ
จะเป็นบุคคลที่สำคัญในคดีของเราส่วนใหญ่จะเป็น ผู้ใกล้ชิด หรือผู้ติดตามของ นายกพรชัยทั้งนั้นเลยนะครับมันก็มีความยากลำบากในเรื่องของการติดตามพยานบุคคลที่จะมาให้การเป็นคดีกับเรานะครับ
อืม ครับ
แต่ส่วนหนึ่งเราก็อาศัยจากการ ติดตามในเรื่องของเส้นทางการเงิน
อื
ในส่วนของ
ม
การทำธุรกรรมของบริษัทนั้นว่ามีความเกี่ยวเชื่อมโยงกับคุณพรชัยและบุคคลใกล้ชิดอย่างไรบ้างนะครับ ในส่วนของการ ติดตามพยานบุคคลนั้น ยอมรับเลยว่าลำบากมากจริงๆเพราะว่าพยานส่วนใหญ่จะมีความเกรงกลัวในเรื่องของการที่อยู่ในพื้นที่
เรียกได้ว่าเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดนี้เลย
ถูกต้องครับถูกต้องในส่วนเพราะว่าพยานก็เป็นบุคคลที่ใกล้ชิดกับคุณพรชัยด้วย
ครับ
ก็ยังรู้สึกกลัวในส่วนของการให้การเป็นพยานกับทางปปชเรา
อืม นั่นคือหนึ่งพยานบุคคลมีความยากลำบากแล้ว
ครับ
ต้องไปดูในเรื่องของ
ใช่ครับ
เอ่อ ในเรื่องช่องทางการเงิน
ช่องทางการเงินด้วยครับ
ครับ
เรื่องของการทำธุรกรรมเกี่ยวกับแบงก์เราเคยตรวจเจอนะครับตรวจเจอหลักฐานสำคัญในเรื่องของการ ที่บริษัทแต่งตั้งขึ้นมา
ครับ
ไปกู้เงินกับสถาบันการเงิน
อืม
แล้วนำไปซื้อทรัพย์สินนะครับทรัพย์สินที่ซื้อนั้นปรากฏว่า ถูกโอนมาเป็นชื่อของคนในครอบครัวของคุณพรชัยนะครับ
อืม สุดท้ายทรัพย์สินเหล่านั้นก็กลายมาเป็นของคนใกล้ชิด
คนใกล้ชิด
ญาติพี่น้องอาจจะเป็นลูกหรืออะไรแล้วแต่
ครับ
ถูก โอนกลับมา ถ้าฟังอย่างนี้ดูจะค่อนข้างยากลำบากในการที่เราจะเจาะลงไปให้ลึกจนสามารถที่จะเอาผิดเขาได้
ถูกต้องครับ
มีจุดไหนไหมครับที่เราพยายามเจาะเข้าไป
มีจุดสำคัญเราเราตรวจแม้กระทั่งสถานที่ตั้งของนิติบุคคลต่างๆนะครับ
ครับ
จริงที่ปรากฏว่าสถานที่ตั้งของห้างนั้นน่ะอยู่ในที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์ ของบุคคลในครอบครัวซึ่งเป็นคนใกล้ชิดนะครับก็คือบุตรสาวของท่านนะครับ
อืม
และก็เราตรวจถึงขณะการใช้ชีวิตการออกงาน
ครับ
ของคนในครอบครัวถึงแม้จะมีการจดทะเบียนหย่ากันจริงที่ท่านอ้างว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันแต่ท่านก็ยังอาศัย อยู่ที่บ้านหลังเดียวกันนะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งนอกจากนี้เรายังได้สืบแม้กระทั่ง
อืม
คนสวน นะครับคนที่มีความใกล้ชิดกับท่านนะครับแม้กระทั่งคนที่ไปยื่นขอจดทะเบียนห้างนิติบุคคลดังกล่าว ก็ล้วนแต่แล้วแต่เป็นพนักงานจ้างขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณพรชัยในขณะนั้น
ครับ
ครับ
ครับ ดูแล้วก็จริงๆก็อาจจะดู ลึกล้ำลึกและกว่าจะเจาะลงไปได้ต้องไปสืบทั้งคนสวน
ครับ คนสวน
ดูเส้นทางการเงินอะไรต่างๆดูทุกอย่าง
ดูทุกอย่างครับ แต่ที่เรายากมากจริงๆก็คือพยานเหล่านี้ เคยเป็นลูกน้อง
ลูกน้อง
ของคุณพรชัยมาก่อน แล้วเขาไม่อยากมาให้การกับเราเพราะเขากลัวผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับตัวเขา
อืม ครับ
นะครับนี่แหละคือความยากลำบากในเรื่องการติดตามพยาน บุคคล ลำพังพยานเอกสารอย่างเดียวเนี่ยมันมันไม่สามารถชี้ชัดได้นะครับเพราะว่าก็ไม่มีนิติกรรมธุรกรรมใดที่ระบุว่าเป็นชื่อของคุณพรชัยอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ครับ
จนสุดท้ายเราสามารถที่จะ ชี้มูลความผิดกับทางคุณ เขาได้ว่าเขาจะต้องมีความผิดอย่างไรเนี่ย
ครับ
เราใช้วิธีไหนครับ เจาะลึกลงไปขนาดนี้แล้วรวบรวมหลักฐานเนี่ยใช้เวลานานไหมครับ
ถามว่าใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะ ไม่ไม่นานมากเพียงแต่ว่าในห้วงเวลาที่เรารวบรวมพยานหลักฐานนั้นท่านยังมีอิทธิพลอยู่ในตำแหน่งอยู่ก็เลยเป็นเป็นเป็นเหตุให้
ครับ
ให้เรารวบรวมพยานหลักฐานช้าแต่ โชคดี ที่ท่านได้ได้พ้นตำแหน่งไปแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เรารีบเร่งรวบรวมพยานหลักฐานมาจนได้พยานหลักฐานสำคัญซึ่งเป็นคนใกล้ชิดและเป็นเจ้าของบริษัท
อืม
ที่ถูกจัดตั้งขึ้นและก็ให้การกับเราว่าบริษัทที่จัดตั้งขึ้นมาเขาเป็นเพียงแค่โนมินีนะ
ครับ
เจ้าของที่มีอำนาจบริหารที่แท้จริงคือคุณพรชัย ครับพยานคนนี้เราตามถึงสี่ครั้งนะครับกว่าจะได้เจอเขา
อืม ครับ
นะครับถือว่าค่อนข้างลำบากมาก
อืม
ครับกว่าที่ยอมให้การกับเรา
กว่าที่เราจะจับเขาได้ต้องรอให้เขาลงจากอำนาจ
ใช่ครับ
ให้เกิดความ ที่เราสามารถที่จะเข้าได้ตรวจสอบได้อย่างชัดเจน เพื่อที่จะเพื่อไม่ให้เขา มีอิทธิพล ในการเมืองณขณะนั้นด้วย
ต้องใช้คำว่าคุณพรชัยเป็นบุคคลที่กว้างขวาง
ครับ
นะครับแม้กระทั่งการที่ปปช.เราไปติดต่อกับหน่วยงานต่างๆก็จะมีคนที่เป็น คนพรรคพวกของเขาแจ้งให้ทราบถึงความเคลื่อนไหวของการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ปปช.อยู่ตลอดเวลา
อืม โหเท่ากับว่าเราทำงานยากขึ้นกว่าเดิม
ถึงกัน ค่อนข้างที่จะยากครับยอมรับว่าเป็นคดีที่ค่อนข้างที่จะหาพยานหลักฐานได้ค่อนข้างที่จะยาก
ด้วยไหมครับ
ครับแต่ก็ ไม่เหนือความ สามารถของเจ้าหน้าที่ปปช.
ถ้าประมวลคำนวณเรื่องของค่าเสียหาย หรือการที่เกิดการทุจริตนี้เกิดขึ้นน่ะมูลค่าประมาณเท่าไหร่ครับ
คดีของการทุจริตของคุณพรชัยนี่มีเยอะมากครับเริ่มตั้งแต่มูลค่าหลักสิบล้านไปจนถึงร้อยล้าน ซึ่งเรื่องร้องเรียนความเสียหายที่เกิดขึ้นในในการทุจริตน่าจะไม่ต่ำกว่าหลักร้อย
หลักร้อยล้าน
หลักร้อยล้านครับ
ทำให้ประเทศไทยนั้นเสียผลประโยชน์จากการที่จะเอาไปใช้พัฒนาประเทศในด้านอื่นๆอีก
ครับ
ถึงร้อยล้าน
ครับเยอะ
นอกจากคดีของคุณพรชัยเนี่ยยังมีคดีอื่นๆที่ลักษณะรูปแบบใกล้เคียงกันไหมครับในการทำทุจริตแบบนี้เกิดขึ้น
ก็มีครับมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการเข้ามีส่วนได้เสีย ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆที่ที่เข้ามามีส่วนได้เสียในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างในลักษณะเช่นเดียวกับของคุณพรชัย
ครับ
ซึ่งทางปปช.เราเนี่ยก็ได้ใช้โมเดลในการรวบรวมพยานหลักฐานในคดีของคุณพรชัยเนี่ยมาใช้ในการดำเนินคดีใน กับคดีต่างๆที่เกิดขึ้นในในภายหลังซึ่งก็เป็นประโยชน์มากในเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐาน
ครับ
พอเราเรารู้ช่องทางว่าว่าจะตามพยานหลักฐานได้อย่างไร ครับ
อืมก็ถือว่าเคสของคุณพรชัยก็เป็น case study ที่ทำให้เราสามารถที่เจาะในรายอื่นๆต่อไป
ถูกต้องครับ
เพราะเจองานหินขนาดนี้แล้วทั้งกว้างขวางมีอิทธิพลแต่เราก็สามารถที่จะเจาะลงไปได้
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องครับ
แล้วเราเรายังมีเคสอื่นๆอีกไหมครับที่เกี่ยวเรื่อง ที่เกี่ยวกับเรื่องกับการทุจริตแบบนี้ครับ
มีครับเรื่องเรื่องในเขตพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องของเกี่ยวกับกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็นอกจากเคสของคุณพรชัยแล้วก็จะเป็นเรื่องของการเข้ามีส่วนได้เสีย
อืม ครับ
ของหน่วยงานต่างๆที่ทำการจัดซื้อจัดจ้างซึ่งทางเราก็ดำเนินการ ตรวจสอบและก็ดำเนินคดีไปหลายรายนะครับก็จะเป็นส่วนใหญ่จัดซื้อในเรื่องของ ยกตัวอย่างเช่นจัดซื้อรถยนต์ที่มีมูลค่าหลักสิบล้านบาท
อื ม ครับ
ครับหลายหลายหน่วยที่เราดำเนิน
เกินความจำเป็นกว่าที่จะต้องใช้ถูกต้องไหมฮะ
บางอย่างก็ก็เป็นเรื่องของการ ประสงค์ที่จะ ได้ผลประโยชน์ตอบแทนจากการซื้อขาย มากกว่าความจำเป็นที่ต้องการใช้รถก็มี
ครับอาจจะมีเงินทอนหรืออะไรต่างๆร่วมด้วย
อาจจะมีเงินทอนครับ ถูกต้องครับ
ครับถ้าย้อนกลับไปคุณพรชัยเนี่ยปัจจุบันนี้ถูกดำเนินคดีเรียบร้อยจบเรียบร้อยใช่ไหมครับ
ถูก ถูกต้องครับตอนนี้ท่าน เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลยุติธรรม แต่แต่ท่านก็ก็หลังจากมีศาลตัดสินแล้วท่านก็หลบหนีไปตอนนี้ยังยังไม่เข้ามาดำเนินคดีในชั้นต่อไป
อืม ครับ
ครับ
สุดท้ายนี้อยากให้พี่อักษรนั้นได้ฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนรวมถึงผู้ที่มีอำนาจอยู่ในขณะนี้ที่กำลังจะทำผิด
ครับ
ให้ลดการทุจริต ฝากได้เลยครับ
ก็อยากฝากถึงท่านผู้ที่มีอำนาจในการบริหารหน่วยงานต่างๆนะครับว่าให้ท่านยึดระเบียบและก็ยึดหลัก การดำรงตนในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะครับเพื่อที่จะให้การทำงานของหน่วยราชการที่ท่านบริหารอยู่นั้นเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมาย และก็ไม่ให้เกิดการทุจริตเกิดการร้องเรียนขึ้นครับหากมีการทุจริตร้องเรียนขึ้นมาก็จะผลกระทบต่อ ในเรื่องของการทำงานและก็เรื่องของการใช้งบประมาณภาษีของประชาชนด้วยครับ
ครับวันนี้ก็เรียกได้ว่าครบถ้วนนะครับในเรื่องของการที่เราลงมาในพื้นที่อุบลมาเจาะในคดีดังในจังหวัดอุบลราชธานีต้องขอบคุณพี่อักษรเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ
สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการกระทบเปลือกคอร์รัปชันแล้วครับผมและทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับพบเห็นการทุจริตในภาครัฐนะครับโทรแจ้งสายด่วนปปชหนึ่งสองศูนย์ห้านะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการกระทบเปลือกคอร์รัปชันแล้วผมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ